ไม่มีอยู่เฉยๆแล้วร่ำรวยนะครับ ไม่มีอยู่เฉยๆแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วเงินมันจะรวยขึ้นมาเองนะครับ แนวคิดนี้ถ้าใครมาบอกนะครับ มันเป็นแนวคิดที่น่าจะไม่ใช่นะครับสำหรับอาจารย์นัน เราจะมีเงินเราจะสำเร็จเราจะร่ำรวย เราต้องทำบางสิ่งบางอย่าง ในการทำนั้นมันมีหลายรูปแบบนะครับ อาจจะใช้แรงงาน อาจจะใช้สติปัญญา อาจจะใช้ทักษะ อาจจะใช้ไอเดีย อาจจะใช้ระบบ แต่คุณก็ต้องทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ดี มันไม่มีหรอกครับที่ใครมาบอกว่าโอ๊ยเอาเงินมาลงทุนสิ แล้วเอาไว้เฉยๆ แล้วเดี๋ยว เอ ไอ มันจะทำให้ เอ ไอ มันจะลงทุนให้ คริปโตมันจะลงทุนให้อ่าระบบมันจะลงทุนให้ คุณจะรวยขึ้นรวยขึ้น ไม่มีหรอกครับ ไม่มี ไม่เคยมีนะครับ และก็จะไม่มีด้วยนะครับ อ่า แล้วมันเป็นไปไม่ได้ คุณต้องทำบางสิ่งบางอย่างเสมอ และสิ่งที่คุณทำนั้น คุณจะต้องใส่ใจ คุณจะต้องวิเคราะห์ คุณจะต้องพัฒนา คุณต้องจดจ่อ คุณจะต้องเอาใจใส่มันอย่างมากๆ มันจึงจะเกิดผล มันจึงจะให้ผลลัพธ์นะครับ ดังที่เราต้องการ แต่ว่าวิธีการอาจจะแตกต่างกันไปตามทักษะตามความสามารถของแต่ละคน แต่จำไว้เลยว่าไม่มีอะไรอยู่เฉยๆ แล้วสำเร็จร่ำรวยขึ้นมาได้ เป็นไปไม่ได้ครับผม